มาฮิโตะนั่นเองอันนี้พูดถึงฝั่งวิญญาณคำสาปแล้วกันแต่จริงๆฝั่งวิญญาณคำสาปแบบมันก็เรียกว่าระดับพิเศษหลายตัวแล้วที่ไม่ได้ลงทะเบียนโจโกะก็ทำได้โจโกะก็มีพลังที่ในการที่สามารถทำลายประเทศได้ถ้ามันสร้างเรียกภูเขาไฟนู่นนี่นั่นมาบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเหมือนตอนสู้กับทูนะยังไงก็ทำลายประเทศได้แต่คนที่พี่เชียร์สูงสุดอะยังไงก็น่าจะเป็นมาฮิโตะมันสร้างมนุษย์ดัดแปลงมันสามารถทำลายมนุษย์ดัดแปลงสามารถทำลายประเทศได้ทั้งแบบว่าในร่างของไม่ใช่แค่ทำลายเมืองแต่ทำลายคนได้ด้วยพลังมัน over epic มากจนแบบว่า มันทำได้ทุกอย่างอ่ะคือขี้โกงสัตว์คือเหมือนกับไอ My Hero Academia ไอชิการาคิถ้าให้เทียบของฝั่งวิญญาณคำสาปนะมาฮิโตะถ้าพูดถึงการทำลายระดับประเทศนะครับขอมองว่าไม่กลับมารู้แล้วกันเงื่อนไขของเหมือนกับยากามาซามิจิเลยนะการที่แบบว่าสามารถสร้างกองทัพมาทำลายได้ไม่กลับมารู้ในเวอร์ชั่นที่หายดีแล้วกันสามารถที่จะสร้างควบคุมไม่กลับมารู้ได้กี่ตัวก็ได้ควบคุมไม่กลับมารู้ที่เป็นขนาดใหญ่แบบอีวานเกเลียนก็ได้แค่สร้างหุ่นยนต์มามึงสามารถควบคุมได้ทุกอย่างเพราะถ้าหุ่นยนต์แม่งยิ่งอลังการเข้าไปยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยว่าโคฮิจิมุตะนี่ก็จะสามารถที่จะทำลายระดับประเทศได้เหมือนกันข้อผูกมัดทางสวรรค์ด้วยเนี่ยเลยทำให้สามารถ